โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้จะพามา <coughs> ใส่ ตุ่มครับผมใส่ทั้งเบิดหกหลังนะครับผม มีทั้งเบิด หกหลังครับผม เหยื่อ เหยื่อปลานิ่นต้มนะครับเด้อ จักจะมี เป็นได้แล้วครับลองสูตรเบิ่งครับผม นี่ครับ ลองสูตรเบิ่งจักสิคือบ่คือแล้วมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ ใส่หม่องนี้ครับผม ครับ สูตรใดดอกพี่น้องลองเบิ่งครับ นี่ครับต้มใหม่ๆร้อนๆนี่ครับ ใส่นี่นะพี่น้อง ลองมึงครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ้งต่อไป มาครับหลังที่สอง นี่ ไปนี่ละลงนี่ละ ไปพี่น้อง มื้ออื่นจังมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่อีกสี่หลังครับผม ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม มากู บัง มากูอีจูเด้อพี่น้อง กูใส่ไว้มื้อวานนะครับผม มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับ เป็นช่วงใด เบิ่งหลังแรกเลยครับ มาเบิ่งครับหลังแรกหมานบ่หมานครับผม หลังแรกครับ ไหน เฮ้จมน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น โอ้ย บักลึกเลยครับ <coughs> เออบ่มีแต้ม มาครับ อีกหลัง เป็นจั่งใด มีตัวอ๋อ มีบ่ปลานี่ ฮะ บ่มีปลาครับ หลังมันนี่ครับ คือบ่ เออหลังสามนี่นี่ โอ้ยเหี่ยว บ่มีปลาบ่ ครับ หลังนี้คือล่ม เอ้ย หลังนี้เป็นไดน้อ โอ้โห ใหญ่เลยครับ โอ้มาแล้วบาดนี่ ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นอ่ะ เออ อุ้ยหุยเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สุดยอดครับ ไป เบิ่งอีกสองหลังครับผม เบิ่งนี่ครับ หลังนี้เป็นไง อืม เบื้องหลังนี่นะครับเด้อ โอ้ย เหี่ยวครับ มาครับหลังสุดท้าย มาเบิ้ง เป็นได้หลังสุดท้ายนี่หมานบ่ เบิ้งครับ โอ้ จมน้ำอีกแล้วหลังนี่ ฝนตกน้ำขึ้นขึ้นนี่ โอ้มีอยู่ครับ ตายเลย เต็มอยู่ครับเต็มอยู่ เออได้สองแต้ม แต้มนี่ตาย <coughs> อืม ได้สองตัวครับ ได้ ได้พี่ใหญ่มาตัวหนึ่ง ครับผม ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ นี่ครับปอนหมอนพี่น้อง นี่แหละครับผม ใส่หกบัง หกบังได้ ได้สองแต้มแล้วครับผม นี่ครับ หกบังสองแต้ม หกบังสองแต้มเด้อพี่น้องเด้อ ผลงานที่ใดครับผม นี่ก็ถือว่ามันอยู่ครับผม มักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับด้วยผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ว่าผมยังไป จะไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ